ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ วันนี้ครูก็จะมา แนะนำนะครับการเข้าใช้ เว็บไซต์ code.org นะครับใน สัปดาห์นี้นะครับก็จะไปที่เลเวลที่ 4 นะครับ ซึ่งครูได้เอาลิงก์นะครับมาใส่ลงไปในโน้ตให้นักเรียนแล้วนะครับ วิธีการตามลิงก์ทำยังไงนะครับ ก็นะครับให้นักเรียนเข้าไป นะครับที่ ไลน์กลุ่มของห้องตัวเองนะครับอันนี้ครูเลือกป.2/1 นะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่ คำสั่งโน้ตนะครับตำแหน่งนี้ที่ครูสกิดให้ดูนะครับ ไปที่โน้ต นะครับ ซึ่งในโน้ตเนี่ยครูเอกได้ทำโน้ตไว้ให้นะครับ เขียนข้อความไว้ให้ ก็จะปรากฏลิงก์ที่โน้ตอยู่ นะครับตำแหน่งนี้นะครับที่ครูสกิดให้ดู เราก็คลิกไปที่ลิงก์เลย นะครับ ก็จะ เข้า สู่ code.org นะครับเลเวลที่ 4 จะใช้ชื่อว่านักศิลปะนะครับ ศิลปินนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ การใช้ขององศานะครับ มุมมองขององศาต่างๆของนักแข่งรถนะครับนักเรียนจะดูหรือไม่ก็ได้ เพราะว่าครูได้แปะลิงก์ของคลิปนี้ให้ในกลุ่มไปแล้วนะครับ นี้เรามาสนใจนะครับด่านที่ 1 ก่อนนะครับ ด่านที่ 1นะครับเขาบอกว่า เขาจะช่วยให้เรานะครับให้เราเนี่ยช่วยนะครับเนี่ย ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับ ใช้ดินสอนะครับ ลาก ไปให้มีความยาวเท่ากับ100พิกเซล นะครับซึ่งมาดูกันว่า100พิกเซลนะครับ มันมีความยาวเท่าไหร่ ใน เลเวลที่4นะครับครูจะขอแนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับของโปรแกรมนี้ครับ มาเรียนดูตำแหน่งนี้ครับ จะมีรูปเต่า กับรูปกระต่าย นี่คือ การเซตความเร็วของการรันโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเลื่อนนะครับแถบมาที่ตัวกระต่ายนะครับ ตัวละครตัวนี้เขาจะขีดเส้นให้เราแบบรวดเร็วมากนะครับ บางครั้งอาจจะดูไม่ทันนะครับ ครูแนะนำให้เด็กนะครับ เลื่อนนะครับออกมาให้ใกล้ตัวเต่า มากที่สุดนะครับใกล้ๆตัวเต่านะครับตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้นะครับ ก็ทีนี้มาดูกัน ความยาวนะครับ100พิกเซลมีความยาวเท่าไหร่นะครับ มาในเลเวลนี้นะครับมันก็จะมีคำสั่งที่มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ของกล่องคำสั่งนะครับ รวมทั้งมีคำสั่งของการตั้งค่าสีด้วย สีนี้คือสีอะไร สีนี้คือสีของดินสอที่หุ่นตัวเนี้ยเขาจะทำการลากไปนั่นเอง เพื่อให้เห็นชัดเจนว่ากระบวนการในการทำงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั่นเอง ทีนี้เรามาดูก่อน เราทดสอบก็ได้นะครับ ในบล็อกคำสั่ง 3 บล็อกคำสั่งนี้ครับมันจะมีปุ่มลูกศรอยู่นะครับหัวสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าเรียนคลิกเมาส์ลงไปนะครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากข้างหน้าเป็นถอยหลังแบบนี้ก็ได้นะครับข้างหน้าหรือถอยหลัง ขณะเดียวกัน หันซ้ายหรือหันขวาก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับสองอันเนี้ยครับมาหันซ้ายหันขวา ตัวองศาก็เปลี่ยนได้ทีนี้ตัวองศาเนี่ยครูอยากให้เรียนสังเกตดูนะครับ ในระดับป .2 เนี่ยอาจจะงงเกี่ยวกับมุมหรือองศาว่ามีความกว้างมีลักษณะแบบไหน นักเรียนก็คลิกปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้ drop ลงมานะครับแล้วลองเอาเมาส์ชี้ไปที่ตัวตำแหน่งของตัวเลขต่างๆนักเรียนก็จะเป็นไงครับ นึกภาพออกว่าอ๋อถ้า45องศามันจะทำมุมเฉียง นะครับทำมุมเฉียงตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมครับจะทำมุมเฉียงขนาดนี้ถ้า60องศาก็จะทำมุมเฉียงขนาดนี้ถ้า90องศาก็จะ ตั้งตรงเลยหรือตั้งฉากเลยนั่นเองนะครับ นั่นคือทิศทางของการหันของตัวละครตัวนี้นะครับ นะครับนี่คือการกำหนด มาดูกันครับมาสังเกตโจทย์ข้อแรกนะครับ ตัวละครตัวนี้เขามีการขีดนะครับเป็นเส้นตรงแล้วก็เปลี่ยนองศาเป็น90องศาจนกระทั่งมาถึงตำแหน่งนี้แล้วนะครับตำแหน่งนี้เหมือนตำแหน่งนี้แล้ว คำสั่งต่อไปนะครับเขาต้องลากเส้นต่อไปอีกนะครับจนถึงจุดเปลี่ยน แล้วจึงมีการเปลี่ยนองศาหรือหันนะครับแล้วก็ลากเส้นอีกหนึ่งครั้งนี่คือการประเมินผลคร่าวๆนะครับงั้นคำสั่งแรกรู้แล้วว่าเขาต้องเดินไปข้างหน้า ทีนี้เดินไปข้างหน้ากี่พิกเซลล่ะเขาติดไว้ให้100พิกเซลนะครับ เราอาจจะทดลองดูก่อนก็ได้ว่าถ้า50พิกเซลมันจะเดินไปแค่ไหน ครับเซตเป็น50พิกเซลแล้วเอาบล็อกคำสั่งมาต่อลงในบล็อกนี้ ทดลอง run ดูครับเริ่มเลย เห็นไหมครับ50พิกเซลนะครับ มาได้ครึ่งเดียวนั้นเรารู้แล้วว่าถ้าเต็มแถบเนี้ยเต็มด้านเนี้ยก็จะมีคำสั่ง100พิกเซลนั่นเองครับเปลี่ยนให้เป็น100เราทดลองนะครับเราทดลองเพื่อที่จะ อาศัยใช้ในด่านต่อไปได้ด้วยนะครับ ตั้งค่าใหม่ รู้แล้วว่าถ้ามา100นะครับจะมาหยุดอยู่ที่ตำแหน่งนี้เห็นไหมครับตำแหน่งนี้ มาถึงตำแหน่งนี้ต้องมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับเปลี่ยนทิศทางเพื่อจะขีดลงนั่นคือหมุนทางด้าน นะครับด้านไหน ซ้ายหรือขวาถ้าซ้ายจะขึ้น ถ้าลงก็ต้องเปลี่ยนเป็นหมุนไปทางขวา90องศา หมุนเสร็จให้ทำอะไรต่อครับ เขาต้องขีดเส้นลงมาอีกซึ่งสังเกตได้ว่า2ด้านนี้มันมีระยะที่เท่ากันนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเดินไปข้างหน้าอีก เท่าไหร่ครับ100พิกเซลเหมือนกัน ทีนี้ทดลอง run ดู นะครับไปที่เริ่มนะครับไปที่เริ่มนะทดลอง run ดู นั่นก็แสดงว่านักเรียนนะครับเขียนโค้ดด่านนี้ผ่านแล้วเราก็ไปด่านต่อไปได้เลย มันก็จะมาด่านที่2นะครับด่านที่2เขาบอกว่าเขาคนนี้นายคนนี้นะครับ สร้างบ้านนะครับ คุณสร้างบ้านนะครับเสร็จแล้วจะเหลือฝาผนังอีก1ด้านนะครับซึ่งเขาก่อมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือรู้แล้วว่าถ้าเต็มด้านเนี่ย100พิกเซลแต่ครึ่งหนึ่งก็คือ50พิกเซลนั่นเองนะครับให้คุณทำผนังให้เสร็จสมบูรณ์นะครับทำได้ไหม นะครับทำได้ไหมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ อาจจะ ต้องการคำใบ้เพิ่มก็ได้วิธีการร้องขอคำใบ้เพิ่มเป็นไงครับคลิกปุ่มสามเหลี่ยมปุ่มนี้นะครับตำแหน่งนี้ อยากได้คำบอกใบ้ใช่ไหมถ้าเราอยากได้เราตอบใช่ไปฉันอยากได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้หันทิศทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง คุณช่วยให้เขาหัน ก่อนที่จะวาดเส้นได้ไหม นะครับถ้าเด็กคนไหนไม่เอาคำใบ้ จะทดลองผิดทดลองถูกเลยก็ได้นะครับ ขีดถ้าอยู่ตำแหน่งนี้เนาะถ้าบอกว่าเอ้ยครูขีดอีก50พิกเซลไปข้างหน้าเลยค่ะนี่เพื่อนผู้หญิงบอก50พิกเซลนะไม่ใช่150พิกเซล แล้วถ้าลอง run ดู เป็นไง ขีดออกนอกกรอบเลยซึ่งผิดใช่ไหมครับ เราย้อนมาดูคำใบ้เขาบอกว่า ดูเหมือนว่านะครับเขาจะหันทิศทางไปไม่ได้หันไปในทิศทางที่ถูกต้องแสดงว่าจะต้องมีการหันก่อน ตั้งค่าใหม่ หัน นะครับไปทางไหนล่ะซ้ายหรือขวา ทุกอย่างนักเรียนทดลองได้นะครับทดลองได้ นะครับ เห็นไหมถ้าหันขวาผิดใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนเป็นหันซ้าย90องศา นะครับ ไปข้างหน้า50พิกเซลรู้แล้วว่า เอามาอีกครึ่งหนึ่งนะครับทดลองใหม่ นะครับ เป็นไงครับแสดงว่าถูกต้องเราสามารถที่จะผ่านด่านได้มาด่านที่3ซึ่งด่านที่3นี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับคิดหาคำตอบโดยใช้ประสบการณ์จากด่านที่1และด่านที่2มาใช้นะครับอันนี้ครูให้ทำเป็นการบ้านนะครับ ในส่วนของด่านที่1นั้นนะครับ ขอย้อนกลับไปนะครับครูมีเรื่องที่จะแนะนำ เมื่อกี้นี้ครูแนะนำไปว่าการตั้งค่าสีของการขีดเส้นใช่ไหมนะครับการตั้งค่าสีของการขีดเส้นนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าสีในการขีดเส้น ได้หรือไม่ นะครับ อยากตั้งค่าสีในการขีดเส้นทำยังไง ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ บล็อกในการทำงานเขากำหนดมาให้ 4 บล็อก เห็นไหมครับ เราใช้ 4 บล็อกเต็มแล้วนะครับเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นในการเล่นใหม่นะครับ ด่านที่ 1 นะครับขออนุญาตนะ เอาคำสั่งนี้ทิ้งไปนะครับ มีอยู่แล้ว 1 บล็อกนะครับ ใช้คำสั่งตั้งค่าสีตั้งค่าสีมาใส่ก่อนนะครับ เขาไม่นับจำนวนบล็อกเป็นคำสั่ง เห็นไหมนะครับ ครูเปลี่ยนเป็นเส้นตรงนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นเส้นสีเขียว